เปิดเกมคดีล่ามือปืนอันดับ 5 นี่ไม่ใช่คดีธรรมดา แต่มันคือบัญชีดำ รายชื่อหมายจับที่กองพะเนินอยู่บนโต๊ะตำรวจทุกภาค 4 คดีฆ่าคนเดียว แต่ไม่มีใครจับได้ เป้าหมายชื่อชัยวัฒน์กำไล อดีต10ตำรวจโทที่เคยสังกัดตำรวจภูธรภาค 7 แต่ดันเลือกเส้นทางผิดจากตำรวจกลายเป็นมือปืนรับจ้าง ติดอันดับ 5 ของประเทศ มีรายงานว่าได้ก่อเหตุอุกฉกรรจ์มากกว่า 20 คดี แต่ตำรวจทุกหน่วยที่ลงมือต่างล้มเหลวหมด หนีไปกบดาน ใช้ชีวิตเหมือนเงา ไม่ใช้มือถือ ไม่ฝากรอยเท้า ไม่มีแม้แต่ลมหายใจผ่านจอมือถือ ซ่อนตัวแบบล่องหน ที่แม้แต่ดาวเทียมยังจับไม่ได้ ใครที่ฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Talk แบบพี่ใหญ่ด้วยนะครับ Talk แบบพี่ใหญ่แล้วชีวิตจะสอนคุณเอง